ก็เริ่มต้นเมนูแรกนะครับของอาหารตรุษจีนแนวๆนะฮะวันนี้แนวของพลจะเป็นแนวที่เหมาะกับงานเลี้ยงครับเพราะว่าสิ่งที่พลกำลังจะทำเนี่ยนะครับสามารถเป็นขนาดพอดี1คนรับประทานนะครับให้สำหรับแขกที่มางานตรุษจีนที่บ้านของเรานะครับแล้วก็ใช้เซ่นไหว้บรรพบุรุษได้เช่นกันนะครับพลจะทำเป็ดย่างถ้วยทองฮะถ้วยทองของพลเนี่ยนะครับนี่ครับไม่ใช่อะไรเลยขนมปังสีสวยแบบนี้นะครับเดี๋ยวพลจะมาทำเป็นเหมือนทาร์ตเล็กๆนะครับสำหรับขนมปังนะครับพลเลือกขนมปังตัวนี้นะฮะเนื่องจากว่าขนมปังตัวนี้เป็นชนิดแผ่นที่ผสมวิตามินด้วยเขามีแคลเซียมสูงที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาทำจากแป้งสาลีที่ไม่ฟอกขาวนะฮะลองดูเนื้อของเขาสิครับจะออกสีเหลืองอ่อนๆนะฮะเวลาที่เดี๋ยวพลจะเอาไปอบเล็กน้อยพออบเสร็จเนี่ยครับ โอ้สีออกมาจะเป็นสีทองสวยเลยนะครับผมจะใช้ริงนะฮะตัดนะครับให้มีขนาดกลมๆนะครับได้แล้วนะครับเนี่ยฮะ มีติดขอบเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะครับเราจะต้องทาเนยและทาทั้งสองข้างด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบนะครับเตาอบด้านหลังเนี่ยวอร์มไว้แล้วที่150 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอทั่วแผ่นดีแล้วเราก็จะมากรุครับลงในพิมพ์ทาร์ตของเรานะฮะให้เป็นลักษณะนี้ครับเขาจะออกมาเป็นถ้วยๆนะฮะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบนะครับเป็นเวลา15 นาทีครับเราใช้ไฟ150 องศานะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรามาดูตัวเป็ดของเราที่จะเป็นไส้ถ้วยทองดีกว่าครับไส้เป็ดย่างของพลนะครับพลจะต้องบอกว่าเราต้องใช้เป็ดย่างที่มีคุณภาพนะครับเป็ดย่างนี้ที่พลใช้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขาปรุงรสชาติมาอย่างกลมกล่อมไม่มีผงชูรสที่สำคัญเนี่ยหาซื้อง่ายนะครับแต่ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเข้าไมโครเวฟที่750 วัตต์นะครับประมาณสัก5 นาทีก็ได้ละครับ ได้แล้วครับว้าว ก็ร้อนๆมาเลยนะครับสำหรับเป็ดพะโล้หรือเป็ดย่างเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะนำเป็ดเชอรี่หรือเป็ดปักกิ่งมาทำนะครับเพราะว่าเป็ดทั้งสองชนิดนี้นะเป็นเป็ดที่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีทำให้เราสามารถรับประทานได้อย่างมั่นใจว่าปลอดภัยจริงๆนะครับพลจะหั่นเป็ดของเราเนี่ยเป็นเต๋าๆครับแล้วครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเป็ดที่เราได้นะฮะหั่นเป็นไดซ์เป็นเต๋าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวซอสที่เอาไว้ราดกันเลยดีกว่าครับขนมปังของเรา15 นาทีได้แล้วเช่นกันนะฮะ พลเอาขึ้นมาพักบน ตะแกรงนะครับ เพื่อที่เขาจะสามารถระบายความร้อนได้นะครับ จะได้กรอบน้ำซอสไม่มีอะไรมากมายนะครับอันนี้หัวใจเลยฮะน้ำเป็ดน้ำย่างเป็ดที่เขาให้มาด้วยนะครับน้ำซอสอันนี้เป็นน้ำมันหอยครับ ผมใช้ซอสพริกครับซอสพริกแบบทั่วไปนี่แหละครับแล้วก็อันนี้เป็นหอยสินครับพอเราใส่ทั้งหมดลงไปในหม้อแล้วนะครับแล้วก็นำมาตั้งไฟนะครับเพื่อให้รสชาติและกลิ่นทุกอย่างเข้ากันดีครับพอเขาเริ่มเดือดเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ พอแล้วครับเพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยสุกมาหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเอาเป็ดย่างที่เราหั่นแล้วก็พักไว้นะครับเป็นเต๋าๆใส่ลงไปเลยครับ เคล้าให้เขาเข้ากันดีนะฮะ อันนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นตัวไส้ที่อยู่ด้านในกระทงของเรานะครับด้านในนะครับผมจะมีผักกาดแก้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เด็ดเป็นใบๆไว้นะฮะเพื่อรองด้านใน ส่วนแตงกวานะครับเราจะใช้เป็นแตงกวาไทยแตงกวาญี่ปุ่นหรืออะไรก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกใช้แตงกวาญี่ปุ่นเนื่องจากว่าเรื่องของสีของเขานะครับแล้วเราก็ซอยเขาครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็ต้นหอมซอยครับก็ซอยเป็นเล็กๆนะฮะ เอาละครับที่เหลือเราก็มาจัดเป็นถ้วยสวยๆนะครับผลลองด้วยผักกาดแก้วก่อนครับ แล้วเราก็ใส่ชิ้นเป็ดของเราเนี่ยครับที่ชุ่มๆด้วยน้ำซอสลงไปครับ แต่งด้วยแตงกวานะครับ พริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับต้นหอมนี่พลพยายามจะเลือกให้มีสีขาวนะฮะแล้วก็สีเขียวเข้มๆผสมกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเป็ดย่างถ้วยทองนะครับเมนูอาหารตรุษจีนแนวๆที่พลเอามาฝาก